บุญไม่ทำบาตรไม่ใส่ ใส่ไฟแต่ชาวบ้านอย่างเดียวและชีวิตมันจะไปเจริญได้ยังไงล่ะครับ วันนี้ถ้าเราเริ่มต้นที่จะมีความคิดที่มันดีอ่ะจิตทังทันตังสุขาวหังย้ำอีกครั้งหนึ่งครับจิตตังทันตังสุขาวหังบุคคลผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมเป็นแก้วเนรมิตความสุขครับถ้าวันนี้เราเริ่มที่จะฝึกจิตของเราดีแล้วเนี่ยเราไม่ต้องหรอกครับทำบุญใส่บาตรรักษาศีล พูดง่ายๆบุญกิริยาวัตถุสามทานศีลและภาวนามันทำให้เป็นนิจมันทำให้เป็นประจำครับไม่ใช่บุญไม่ทำบาตรไม่ใส่ใส่ไฟชาวบ้านอย่างเดียว วันๆทำอะไรครับคิดแต่เรื่องแย่ๆคิดแต่คำพูดลบๆผลิตแต่คำพูดที่เป็นด้านลบเอามาข่มคนอื่นเหรอเอามาด่าคนอื่นให้ตัวเองสูงส่งขึ้น อย่างนี้ไม่ดีนะครับอาจารย์ม่อนไม่สนับสนุนเพราะอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่ารักครับถ้าเราอยากมีน่ารักครับทำศีลให้บริสุทธิ์ครับศีลห้านะครับบริสุทธิ์ที่สุดแล้วครับวันนี้อาจารย์ม่อนมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับเมืองโบราณครับและที่สำคัญความสุขที่เป็นอนันตการเริ่มได้ที่ใจของเราครับถ้าเราไม่เริ่มได้ที่ใจของเราทำอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจนึกถ้าอยากได้อะไรดั่งใจนึกพึงนึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ให้เป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่เคารพนับถือของเราไปจนตลอดชีวิตวันนี้อาจารย์ม่อนนำธรรมะดีๆมาฝากครับและหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทุกท่านที่ชมวิดีโอคลิปนี้อยู่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแคร์กันก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดให้กำลังใจและวันนี้อาจารย์ม่อนลาก่อนครับสาธุครับ